สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้ามานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
มื้อนี้เสนอคำว่าหยาย ออกเสียงว่าหยายเด้ครับหยาย บ่แม่นออกเสียงว่าย้ายครับ เพราะความหมายสิต่างกันครับ ฉะนั้นคำว่าหยายครับ เสียงก็บ่ต้องขึ้นจมูกพร้อมเด้คำว่าหยายนี่ครับ มีสองความหมาย ความหมายแรกหมายถึงแจกจ่ายครับ จังเป็นตัวว่าส่วนใหญ่ก็สินำโต๊ะอาหารนี่แหละนะครับ อ่า กับข้าวกับปลามาแล้วอ้าว แจกจ่ายหรือว่าหยายกันให้ทั่ว ให้ได้กินกันทุกผู้ทุกคนอย่าสู่ให้อดอย่าสู่ให้อยาก ฉะนั้นเมื่อแจกจ่ายหรือว่าเมื่อย้ายกันไปให้ครบแล้วก็กินนะครับ นี่คือความหมายของคำว่าหยายครับ แจกจ่ายครับ แจกจ่ายพวกอาหารนี่แหละครับหยายครับยายให้ทั่วให้ได้กินกันทุกผู้ทุกคนครับ มันจังสีอิ่มหนำสำราญครับ นี่คือความหมายของคำว่าหยายความหมายแรกครับ เป็นคำกริยาเนาะความหมายที่สองเป็นคำกริยาคือกันแปลว่าเรี่ยราดหรือกระจัดกระจายครับ จังเป็นต้นว่าเนี่ย รถขนดินขนหินทุกมือนี่กฎหมายก็มีบังคับใช้อยู่ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดให้ดินเฮ็ดให้หินนี่ตกหยายนำถนนหนทาง คือตกเรี่ยราดกระจัดกระจายไปเบิดครับตำรวจก็ได้แต่ยืนเบิงสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เอาว่าจังใดล่ะ มันเรียบร้อยกันไปหรือยัง เรื่องราวต่างๆนั่นกับนันนกอืมเอานี่คือความหมายของคำว่าหยาย ออกเสียงว่าหยายครับ สรุปความหมายแรกคำว่าหยายเป็นคำกริยา หมายถึงแจกจ่ายครับ ส่วนมากก็สิใส่กับพวกอาหารการกินนี่แหละนะครับ อยู่เทิงโต๊ะนะครับ แจกจ่ายกันให้ทั่วถึง ความหมายที่สองของคำว่าหยายครับ ออกเสียงว่าหยายคือการเป็นคำกริยา หมายถึงเรี่ยราดกระจัดกระจายครับ
พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ